สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ หมูหมูกินอ้าง Chanel มื้อนี้ก็มีปิ้งไก่ครับพี่น้อง มีปิ้งไก่ ดากพี่น้อง ดาก อันนี้ก็แนวหน้ามึนครับผม กินนำผักสดครับ กับตำบักแตง สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้แจ่วครับพี่น้อง กินกับปิ้งไก่ คือเก่ามื้อนี้ มากินอ้างครับพี่น้อง บ่มีหยังหลาย มากินอ้างซื่อๆ นี่ล่ะ <laughs> ผู้ใดเบิ่งดึกๆ หิวเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ลองแนวหน้ามึนมาครับ แนวหน้ามึนครับ แนวหน้ามึน แจ่วก็ใช้ได้ครับผม ว้า <coughs> สุดยอด กินอ้างคนเนี่ยม่วนคักว่ะ <laughs> กินดากก่อน กินดาก ดากไก่ครับ ดากไก่ ดากไก่ครับ ดากไก่ ดากไก่ครับ เบิดเท่านั้น ผู้เดียวพร้อม แซ่บ อันนี้บ่ได้มาโชว์นะครับ มันกินครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง ตำแตงนี่พี่น้อง จื่อบ่ จื่อบ่ แจ่วพริกผงใส่ข้าวคั่ว เบิดเท่านั้น <coughs> ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อ หมูหมูกินอ้าง Channel ครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แนวหน้ามึนครับ แนวหน้ามึนครับ แต่กี้ผู้เฒ่าลาวบ่ให้กินเด้ มันสิเป็นซาง ลาวว่าลาวสิกินเอง เพิ่นตั๋วข้อย แนวของแซ่บ สิกินได้บักหล่า มันสิเป็นซาง ดากแซ่บ ซดตำบักแตงก่อน สุดยอดพี่น้อง จื่อบ่ หมูหมูกินอ้าง Channel ติดตามผมไว้นะครับเด้อ ผมยังหลาย มากินอ้างอย่างเดียวมื้อนี้ หาเจ้าคิดอยากนำผมดอกว่า ดากครับ ดาก ดากครับ ขออภัยครับ <coughs> มันฟ้าวหลายครับ ขออภัยครับผม <coughs> ซดน้ำเดี๋ยวก่อนท่าน ขออภัยหลายเด้อครับเด้อ มันแซ่บแฮงครับ จื่อบ่ เจ้าจื่อบ่ ปิ้งไก่พี่น้อง จื่อบ่ แซ่บ มีปลาแดกพร้อมบัดนี้ สุดยอด เบิดเท่านั้น ชิมดากซะก่อน เนี่ยมันแซ่บเนาะ มีแต่ของบ้านๆ เฮาแหละพี่น้องเอ้ย หากินง่ายอยู่ แซ่บพร้อม แจ่วนี่ก็ข้นๆ ใส่ข้าวคั่ว เบิดเมี่ยงเท่านั้นพี่น้องเอ้ย หม่องแซ่บมันอยู่หม่องนี้นะ หม่องแซ่บมัน ดาก ดาก พี่น้อง ดาก แซ่บขนาด จื่อบ่ เจ้าจื่อบ่ มาเบิ่งข่อยกินยามมื้อคืน เจ้าจื่อบ่ แนวหน้ามึนก่อนนะ ส้มเหนียวแน่พี่น้องเอ้ย บ่วงนี่มีปลาแดกพร้อม ปลาแดกนัวพี่น้อง จักบ่วงนะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ก่อนจากกันไปครับผม จักคำก่อนครับ เดี๋ยวฟ้าวไป อีกจักคำก่อนพี่น้อง เบิดเท่านั้น แซ่บ จื่อบ่ เจ้าจื่อบ่ อีกจักคำก่อนพี่น้อง ก่อนที่จากกันไป อีกจักคำซะบ่ ครับผม มื้อนี้ก่อนที่จากกันไปครับผม กราบสวัสดีครับ